สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าเอ่อมื้อนี้นะพี่น้องมื้อนี้สะพินก็ได้มาอยู่ฟาร์มมาอยู่บุญศรีฟาร์มคือเก่า แดดร้อนพี่น้องช่วงนี้เก้าโมงกว่าๆเกือบสิบโมงเนี่ยเฮาพา สาวมนฤดีจารุณีเอมมี่แล้วก็ตามด้วยน้องชบา อันนี้คือชื่อควายเฮาเด้อจ้า เอาลงหนองเลยพี่น้องเอาลงให้บ่อปลาเลยแหละ หญ้า หญ้าบ่เกี่ยวแล้ว เอาให้ ควายลงกินเลยพี่น้องเพิ่นก็สินอนน้ำนำ ไอ้บ่อนี่เป็นบ่อปลานิลกับบ่อปลาตะเพียน แต่ก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเพราะเฮาสร้างอันทางเข้าตรงเนินดิน ตรงล็อกนี่พอพินก็ปลูกอ่าหญ้า หญ้าใน หญ้าในว่ะกำลังเขียวขึ้นพี่น้องฮะจะได้ให้ ควายน้อยงัวน้อยเฮากินเนาะควายงัวเฮา ค่ะ ชบาน้อยเฮากะว่ายน้ำเก่งเก่งพี่น้องมึงนะ <laughs> ขี้ดื้อ อันนี้คืออ่าน้องน้องอันควายน้อยสุดของเฮาคือ อ่าลูกสาวเก่าเจริญนะพี่น้องเพิ่นฮู้ฮู้แหม สะเพ็นอยากมีเวลามาเลี้ยงเพิ่นซุมื้อ อันนี้ก็บักม่วง เขียวเขียวใหญ่นี่พี่น้องกำลังโอนโตนเอ็นเต้น อันนี้ก็สิเป็นทางเข้าห้องพักเฮาแต่ว่าส่วนหนึ่งเฮาสร้างไปแล้วเนาะแดดเห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นถนนเข้าตรงเนินดินเฮา นี่จ้ะพี่น้องเฮาก็สิ เลี้ยงควายเฮาก่อน <laughs> แดดร้อนอีหลีแดดร้อนคักอีหลีพี่น้อง สบายหน่อยเฮาก็แล่นอ้อมบ่อเลย เดี๋ยวเฮาก็สิเอาอั่นควายกินหญ้าตรงนี้ซะก่อนจ้า ต้องเข้าห่มพี่น้องแดดร้อนคัก หญ้าขอบบ่อนี่เขียวดีพี่น้องให้ ควายเฮาจัดการซะเลย <laughs> นอนน้ำน้ำ ปลาลบเด้อปลามื้อนี้ <laughs> เพิ่นก็สิตกใจดอกพี่น้องปกติเพิ่นอยู่เงียบเลยนะปลา ปกติบวกควายเฮาสิอยู่ทางเพิ่นพี่น้องบวกควายนอน สาวพินก็เลยเอาไอ้เอาให้ควายนอนซะเลยพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ให้เพิ่นกินหญ้าไปนำตอนนี้เฮาอยู่ใต้ร่ม ต้นพร้าว ต้นมะพร้าวอันนี้ก็ปลูกมาจะสี่ปีแล้วพี่น้องมันก็แห้งแล้งเนาะอีสาน แต่ก็ถ้าเฮามีคนดูแลดีๆเพิ่นก็สิขึ้นต้นขึ้นหน่วยเร็วอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่านี่เฮาก็ตามสภาพที่เฮามา มาจากกรุงเทพก็จังมาเฮ็ด ตอนนี้ทางบุญศรีฟาร์มเฮาก็ยังรับสมัครคนงานอยู่เด้พี่น้องถ้าไผอยู่ เขตอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรอยู่ใกล้กะแวะเข้ามาเด้อพี่น้องมาคุยกันมาสัมภาษณ์งานกัน ตอนนี้เฮาก็รับอยู่สองสามตำแหน่งอยู่จ้าก็ดูแลงัวควายนำดูแลสวนนำแล้วก็ดูแลห้องพักจ้า ทักเข้ามาได้พี่น้องทักเข้ามาได้ เขาก็อยากมีเพื่อนร่วมงานเยอะๆเหมือนกันล่ะพี่น้องจังสิเออบรรยากาศอบอุ่นดีเนาะ อันเมื่อกี้เนี่ยเขากับสาวจารุณีขามต้นมะม่วงโมวิด จารุณีไปบูหั่งไข่มดแดงพี่น้องคุณมดแดงอยู่หลังเต็มแล้วนึงสะพินกับพึ่งเอามดแดงออกจากเจ้าของจน กัดกัดแบบลุ่มลุ่มกัดเลยพี่น้องมดแดงสวนนี่ เนี่ยเอาเอาล่างมันออกอีหล่ะ เนี่ยจารุณีถือมดแดงกัดเต็มหลังเลยพี่น้องบูต้นบักม่วงน้อยมาจากตรงริมนั่นพี่น้องริมขอบบอน บักม่วงบักม่วงไอ้ เอียงไรมดหลายหลายพี่น้องอุ้ยตายตายเบิ่ง เบิ่งมันห่อน เบิ่งมันห่อนไอ้จารุไอ้มดดีเฮา เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นหงายหลังนอนเอาโอ้ย ห่อนคักพี่น้องมื้อนี้ห่อนอีหลี ห่อนสุดยอดเลยเนี่ยจ้ะเบิ่งควายข่อย เพิ่น นอนเกียก ลงขางบ่อเลยพี่น้อง ตอนนี้เฮามีควายอยู่สี่โตว จ้ะอยู่ในบุญศรีฟาร์ม นี่ละเพิ่นก็ให้เพิ่นนอนเด่นน้ำน้ำมันนี่แหละพี่น้อง แต่ยังไงสักพินกับสีเบิ่ง วัว มงงัวทางอันอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องโอ้ยอย่ากัดอย่ากัดกัดต้นมะม่วงเฮาล่ะพี่น้องเบิ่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 งเอาไว้ถ้าอยู่ห่มในอีหล่ะ อืม ปลูกมะม่วงเพราะได้อยู่ห่มพี่น้องแดดมันร้อนหลาย ช่วงหน้าร้อนกันร้อนอีหลีจ้ะ หน้าร้อนร้อนจริงๆเบิ่งบักนาวเฮาเตี้ยนั่งเจ้าคออยู่พี่น้องอยู่ข้างถนนเนี่ย เมื่อวานสะพินหดแล้ว มื้อนี้บ่ได้หดพี่น้อง ก็ยังโอเคยังยังดีพอได้หดเพิ่นแหน่ นี่จ้ะ สะพินปล่อยน้ำลงเลยนะปล่อยน้ำลงให้มันฉ่ำเลยแหละเพราะว่าให้ได้ บรรยากาศที่ว่าบ่แห้งหลายพี่น้องปล่อยจากน้ำจากแผงโซลาร์เซลล์เฮาเนี่ยลงมา อืม อ่ะพี่น้อง มาอันซ่อนมะม่วงน้ำกันมะม่วงต้นนี้เขียวใหญ่เบิ่งเด้อ พุ่นนะ เห็นบ่พี่น้องเห็นหน่วยมันบ่ เขียวใหญ่ต้นน้อยๆท่านน่ะสมหัวอยู่ มะม่วงเต็มเลยอันนี้ต้นนี้ก็หลายพี่น้อง แดดนิดนึง นี่นี่ก็เขียวใหญ่บ่นี่ สะพินปลูกเบิดสุดพันธุ์เด้อพี่น้องนี่ก็เขียวใหญ่อันนี้ใส่อินทผลัม <coughs> น้ำช้ำแล้วพี่น้อง เปิดสปริงเกอร์ใส่เลยมันอยากร้อนดีหลายไหม สะพินเอาแบบน้ำเลย ใส่มันช้ำๆเลย เฮ็ดเองนี่แหละให้คนงานเฮ็ดก็โอ้ยคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดได้ซ้ำนี่เส้นนี้สาวพินใส่สายน้ำพุงเอาให้มันช้ำใส่ต้นกอไผ่เดี๋ยว ก็สิแตก หน่อออกมาแล้ว พี่น้อง อันนี้ก็เป็นประตูอีกข้างหนึ่งของบุญศรีฟาร์ม พี่น้อง อะ ทักทายกันซ้ำนี่เด้อจ้า แดดร้อนอีหลีพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่รับชมกันจ้า ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ